บ่ายโมงนะพี่น้องเด้อครับประมาณบ่ายสองกว่าๆแล้วนะครับผมเอางัวออกมากินหญ้านะครับมื้อนี้ อยู่เลาะทุ่งนานะครับทุกคนนี่ครับ งัวของผม นะ กำลัง เตรียมหญ้าอยู่ครับ ก็ให้กินหญ้าเป็นเวลานะครับ ส่วนนี้เป็นงัว ญาติพี่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับอยู่ทุ่งนา อากาศ ทุ่งนามื้อนี้ครับแดดร้อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แดดร้อนบ่ปานใดนะครับ นี่ครับ ทุ่งนาหญ้าเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก คลิปนี้นะครับก็จะพามาย่างเลาะทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เลาะทุ่งนา ย่ำแลง เวลาสิบหกนาฬิกานะครับทุกคน สิบหกนาฬิกายังบ่ถึงเวลาเลิกงานนะครับก็จะมา ดูสัตว์เลี้ยงของผมนะครับสัตว์เลี้ยงของผมเป็นจังไดน้อนะครับ มาเบิ่งว่าเชือก เอ่อเกาะขามันบ่โอ้ของเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ ไปใส่บ่ได้ อ่าสงสารมากเลย เห็นบ่ครับพุ่นนะโอ้ พุ่นนะ แบบนี้บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับอืมเฮ็ดให้ งัว กินหญ้าบ่อิ่มนะครับมันก็เริ่ม ของของคักนะครับ ตอหมกพริกเด้อพี่น้องเด้อแข็งนะครับ มันชอบย่างไปย่างมานะครับ เนี่ย ผูกผูกไว้ให้มันกินแถวนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ ไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง ดูอีกหนึ่งตัว วันนี้ง่วนหน่อย ง่วนหน่อยของผมเบิ่งย่ำไหนตะแพงย่ำนั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ต้นนี้ น่าจะอิ่มนะครับ งัวน้อย งัวน้อยของผมย่างไปแสบกันย่างไปดำแล้วพี่น้องเด้อนี่ครับอืม มันชอบหยอก หยอกล้อ อืม อ่าดูเห็บดูเห็บมีเห็บบ่ ไม่ชอบหมาเลยพี่น้องเด้ออ่า งัวตัวนี้ไม่ชอบหมา มื้อนี้แดดบ่ฮ้อนปานใดนะครับ เอ่อมาสอบเบิ่งว่ามัน เอ่อเกาะของหญ้าบ่นะครับ ส่วนหญ้าก็ยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับ มันอิ่มนะครับนี่ ดูท้องมันท้องใหญ่ หญ้าหลาย นี่คือซาลูเล่ หรือว่าผมเลี้ยงส่วนมากผมจะผูกแล้วพี่น้องเด้อผมจะไม่ได้ปล่อยเลี้ยงนะครับ ก็ผูกไว้แบบนี้มันย่างกินหญ้ากลับไปกลับมาอยู่แถวนี้แหละครับ นี่ บ่ได้ปล่อยเลี้ยงทั้งวันนะครับเหมือนงัวคนอื่นเขานะครับ ไม่ค่อย มีเวลาเลี้ยง นี่ครับ ให้มันกินหญ้าอยู่แถวนี้ แค่ขี่รถมาเบิ่งได้พี่น้องเด้อนะครับว่า เชือก เอ่อ ของขามันหรือไม่นะครับเกาะตอบักพริกนี่ นะครับ หลังจากมาเบิ่งแล้วผมก็จะ เดินกลับนะครับ แล้วผมจะย้ายไปไว้หมองใหม่ เฉียวฟังทั้งพูนหญ้าลายอยู่พี่น้องเลย จะย้ายไว้หมองใหม่นะครับผม งัวมันย่างไปย่างมากผมอยากมันของต่อบักพริก นี่คือผู้ใดอยากเลี้ยงงัวได้พี่น้องเด้อ นี่ชีวิตการเลี้ยงงัว ตามภาษาบ้านทุ่งตามทุ่งนา นี่ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งได้พี่น้องเด้อนี่ครับ ผู้ใดบ่อยาก ใช้ชีวิต อยู่ในเมืองได้พี่น้องเด้อ หาซื้อ งัวมาเลี้ยงนะครับ ได้สัมผัสอยู่กับทุ่งนา ดีมากเลยนะครับ ไปไปง่ายไหมง่ายของไม่นะครับ ไปไปไป อ่าทางนี้หญ้าหลายนะครับ ผมจะผูกไว้แถวนี้ นี่ครับหญ้า โอ้หญ้าหลายครับทางนี้ปิตาสีอ่อน จะผูกไว้แถวนี้ นี่หญ้าสีเขียว นี่ครับ โอ้หญ้าหลายนะครับกินดีมากเลย นี่คือ อ่า วิถีชีวิตการเลี้ยงงัวแบบไร่ทุ่งได้พี่น้องเลย ส่วนมากผูกไว้ก็ได้นะครับนี่ นี่คืองัวหน่อย งัวหน่อย อืมจับย่ำใดก็ เอ่อไปตะเลี้ยงย่ำนั่นพี่น้องเลยนี่ นะครับ นะครับหลังจากเสร็จแล้ว ผมก็จะเดินทางกลับเด้อพี่น้อง ประมาณ ห้าโมงไปปลายหกโมงนะครับผมถึงจะ เอาเข่าคอก นี่คือพื้นที่การเกษตร ช่วง หน้าหนาวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ของ พี่น้องชาวบ้านนะครับ นี่ เพิ่นเฮ็ดการเกษตร หลังจากเสร็จแล้วก็เก็บ นะครับเก็บอุปกรณ์การเกษตร ต่อไปก็จะเป็นช่วงฤดูทำนาเด้อพี่น้องเด้อประเทศนี้ นี่ครับ ไถพรวนดิน ไถกบนี่ครับ ดินแข็งพี่น้องเลยแข็งแกนกับแกน ดินทรายนะครับ ไถบ่เขานะครับนานี่บ่ค่อยมีคนไถนะครับ ต้องรอฝนตกดิน มีความชุ่มฉ่ำ ถึงจะไถได้ หลังจากที่ไปเบิ่งงัวมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ งานเสริมคือเลี้ยงงัวนะครับงานหลักของผมนะครับวันนี้นะครับบดพลาสติก ส่งเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่บดอยู่สองวันนะครับ ได้หลายกระสอบนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย นะครับงานต่อไปคือหยัง นะครับ งานต่อไป ก็คือ โมเมนบดพลาสติกนะครับไม่ได้คัดแยกพลาสติกนะครับ ผมจะพา มาเบิ่งนะครับว่าผมทำอะไรนะครับ กับพนักงานหนึ่งคนนะพี่น้องเด้อนะครับ ส่วน พนักงานเสริมไม่มา เอาละครับงานต่อไปของผมก็คือ คัดแยกทองแดงเด้อพี่น้องเด้อว่าที่นี่นะครับส่วนงานพลาสติกพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมือใหม่ผมจะเฮ็ดพลาสติกแบบใดนะครับผมจะมาลงคลิปให้พี่น้องรับชมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้ คือมอเตอร์ นะครับ เป็นมอเตอร์พัดลมของรถยนต์นะพี่น้องเด้อที่จริงงานของผมมีทั้งงาน แกะคัดแยกทองแดงนะครับนี่คืองานต่อไปคัดแยกทองแดงนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ทองแดงแล้วก็อลูมิเนียมนะครับ ทองแดง นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คืออลูมิเนียมนะครับนี่ กองนี้นะครับ ส่วนในนี้คือมอเตอร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ทองแดงนะครับมีลูกค้าเอามาขายผมผมก็รับซื้อไว้นะครับ นี่ครับมี หลายอย่างมอเตอร์เล็ก ส่วนนี้ก็อลูมิเนียมนะครับ ส่วนวันนี้ก็ ช่วงเย็นนี่จะแกะทองแดงนี่ครับมอเตอร์ทองแดง นี่ครับมีทองแดงมี โอ้หลายอย่างนะครับวันนี้ ก็ จะคัดแยก พอได้เศษเหล็กไปขายนะครับ นี่ เพิ่มกำไรขึ้นไปอีกนะครับเศษเหล็ก นี่ผมจะแกะเอาเศษเหล็กที่ผมซื้อมาไว้ โดนนั่นเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ต้อง คัดแยกถึงเวลาเอาออกนะครับ นี่คืองานด้านในของผมนะครับ ด้านนอกบนพลาสติกนี่คือพลาสติก แข็งนะครับข้างในนี่แข็งล้วนๆบ่มีอ่อนนะครับ นี่ครับอ่อนก็มีบ่หลาย
สี่โมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาลูกก่อน
นี่ครับนี่พลาสติกแข็ง นะครับ ข้อดีของพลาสติกแข็งเด้อพี่น้องเด้อนะครับคือได้น้ำหนักดี ข้อเสียก็คือมันขัดยากนะครับ มันต้อง ชิ้นใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อทำง่ายชิ้นเล็กๆนะครับที่โอ้ ยากนะครับผมพูดตามตรงว่ายากนะครับแต่ได้น้ำหนักดี กว่าพลาสติกอ่อนนะครับ นี่ ผมก็เลย ทำทั้งพลาสติกแข็งและอ่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ